ทุ่มยาวขึ้นมา ตัดได้ไหมตัดได้ครับเอาละครับชงมาลงเพื่อนรัตนบุรีไปแล้วครับเข้าฝั่งขวาสายซัดมาลูกนี้โอ้โห
เอาแล้วครับเป็นประตูเลยครับโอ้โห
ว้าย โอ
ขึ้นมาค้รั้งเดียวเป็นประตูครับอืม
สุดยอดเลยครับ
นะครับ
บ่ฮู้ <laughs> คนใดบ่ฮู้
ครับแม่ตะโกนท็อป ท็อปแก่ตัวใหม่ครับแม่ คิดว่าจะยิงไม่ได้ครับที่ไหนได้ครับซัดลูกเดียวเป็นประตูขึ้นนำเฉยเลยครับรวมเพื่อนรัตนบุรี มาที่เอาตัดได้ครับหมายเลขสิบเอ็ดของตะโกนไปเลยครับว่าไงขึ้นมาหมายเลขแปดไล่มาจังหวะนี้โดนปั๊มแม่
ระวังด้วยครับนะครับจังหวะนี้นะครับยังได้ยังครับน้องๆครับ
หมายเลขแปดนะครับของ ตะโกนนะครับโดนทำฟาวครับเจ้ากตัญญูนะครับได้ฟรีคิกโดยหมายเลขสิบเอ็ดครับ จอมชัยว่าไง เอาเลยครับเข้าซ้ายอัดติดกำแพงครับวนกลับมาผู้รักษาประตู ปั๊มง่ายๆเอาเลยครับขึ้นมาวนออกด้านข้าง ไปครับ
นะครับถือว่าให้สวยมากครับจังหวะนี้เอาครับทันไหมครับแหม ไม่ทัน นะครับ ได้ทุ่มที่รวมเพื่อนรัตนบุรีครับ นะครับ
หมายเลขแปดครับเจ้า พัฒนพงศ์
จังหวะคืนหลังมานะครับจังหวะนี้ไม่ได้ครับกัปตันทีมตาโกนเอาครับจังหวะยังเป็นของรัตนบุรีเลือกให้มาสวยครับเอาครับพลิกได้ครับจังหวะนี้ล่างจี้เข้ามาแหมและโดนตัดทิ้งโดยหมายเลขสิบเอ็ดนะครับจอมชัยอินคำนะครับ
ตัดออกไปสวยครับไม่งั้นเราโดนทำโทษแน่นอนนะครับได้เตะมุม รวมเพื่อนรัตนบุรีครับ
น่าจะเป็นตาโกนเมืองจันทร์ศรีสะเกษนะครับ เอาครับจังหวะมุมธงคอนเนอร์คิกครับ
จะเปิดมายังไงครับย้อนกลับมามาที่หมายเลขสิบครับ ซัดลูกนี้ว่าไงเลียดโดนบล็อกเอาละครับกลับมา
เอาครับมีขวา
โอ้ย
แม่ จังหวะนี้ สูงไปครับนะครับ หมายเลขเก้า รัตนบุรีพรเทพอินจันทร์ นะครับ
สามประตูของ โรงเรียนตาโกนครับเปิดขึ้นมาที่หมายเลขสามสิบเก้า นะครับได้ไหมไม่ทันแล้วครับกับตันทีมหมายเลขสามธเนศ เอาไม่ทันก็เสียบอลให้กับ รวมเพื่อนรัตนบุรี
รัตนบุรีครับนะครับรวมเพื่อนรัตนบุรีจังหวะนี้แหมเข้ามือผู้รักษาประตูครับตาโกนคว้างเร็วออกมาที่สิบเอ็ดครับจอมชัยจอมชัยเลือกเข้ากลางสามสิบเก้าขึ้นขวาครับขวากับตันทีมขยับมาที่หมายเลขแปดนะครับธเนศธเนศหมายเลขแปดจังหวะนี้รัตนบุรีเอาครับจังหวะเข้าทางเอาครับจังหวะเลือกให้ซ้ายจังหวะนี้โอ้โห สุดยอด
สวยจริงๆครับลูกนี้
นะครับ สองศูนย์เลยครับโอ้ ยิงด้วยซ้ายครับ กลางประตูเลยครับนะครับ
หมายเลขห้า หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านั้นเป็น
เจ้า อนุ
อเนชาบุญโกศนะครับเป็นอเนชาครับหมายเลขห้ายิงประตูที่สองไปครับนะครับ
เด สวย สวยงามทีเดียวครับ
สองศูนย์
เอาละครับมาที่กัปตันทีมของ ตาโกนครับเจ้าธเนศมาที่ผู้รักษาประตูครับย้อนมาที่หมายเลขแปดนะครับ กัปตันยูว่าไงจังหวะนี้ขึ้นมา
เอาครับขึ้นแดนไหนครับตาโกน ขึ้นทางขวาจังหวะนี้ไม่ผ่าน จังหวะอยู่ที่ ติดบล็อกออกไปก่อนครับ รัตนบุรีครับนะครับหมายเลขสี่นะครับ
หมายเลขสี่ครับ ณัฐกรนะครับอัดลูกนี้กระดอนออกด้านข้างนะครับ
เป็นบอลทุ่มของรัตนบุรีครับนะครับ น้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรี จังหวะนี้ก็ตรงตัวประตูครับนะครับ เอาครับตาโกนทำอย่างไรครับขึ้นทางไหนครับตาโกนครับเลือกเข้ากลางยังไม่ผ่านนะครับจังหวะสู้กันอยู่นะครับรัตนบุรีให้มาสู้กันในแดนกลางนะครับที่หมายเลขสี่ครับวางนี้ครับณัฐกร เอาครับณัฐกรยังได้อยู่ครับหมายเลขสี่ณัฐกรรัตนบุรีน้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรีเลือกคืนหลังตั้งลำเช็ดใหม่ที่ผู้รักษาประตูเอาครับผู้รักษาประตูน้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรีเลือกทางทางด้านแบ็คขวาเอาครับเท้าสู่เท้าเน้นความแน่นอนเน้นความแม่นยำผู้รักษาประตูเล่นด้วยเท้าก็จะได้เปรียบนะครับเอาครับจังหวะนี้โดนบีบว่าไงครับตาโกนเอาครับจังหวะยังอยู่ที่ตาโกนคืนหลังแอบบอลมันกระเด้งกระดอนขึ้นมาเอายังติวแดนกลางให้มาสวยได้พลิกไหมครับแอวให้มาสวยเอาครับจังหวะนี้โอ้โห แม
เกี่ยวหลังครับเกี่ยวหลังหลุดครับ
่ จะเอาเหนือชั้นครับอือ จะเอาเหนือชั้นครับไม่จับพลิกแล้วยิงครับตาโกนโอ
ออกไปส้น้ ออกส้นครับลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับไม่หลงนะครับของรวมเพื่อนรัตนบุรีนะครับอย่างร้อนมาที่ทางฝั่งขวาเปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้ว่าไงยังได้ครับเกียร์ย้อนกลับไปออกข้างครับ
โอกาสที่จะตีไข่แตกเมื่อสักครู่ครับสองคนเห็นเห็นครับตาโกนครับแหม เสียดายครับ เอาครับจังหวะนี้ว่าไงครับ น้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรีเลือกคืนหลังมา ที่หมายเลขหกว่าไงครับยุทธนา ยุทธนาพิมพ์วันหาครับจังหวะเป็นของแดนกลางรัตนบุรีหาครับไปได้ไหมครับอาเดชาเอาครับรัตนบุรีครับน้องอาร์มหมูปิ้ง จังหวะนี้มีมือมาดึงครับนะครับ มีมือมาดึงคู่ต่อสู้เอาครับเปิดมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูไหวยังไงครับเอาครับต้องช่วยกันครับแผงหลังของตาโกนจังหวะนี้โอ้โห
หลุดกรอบครับแม่น่าเสียดายครับ
แม่ หลุดกรอบเสาสองครับ
เกือบไปเหมือนกันครับ
จังหวะยิงดีครับนะครับยิงดียิงหนีมือเยอะไปหน่อยครับ
แบตมืดดีนะ
นะครับเกือบไปเหมือนกันครับนะครับเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เกือบเป็นประตูที่สามของรวมเพื่อนรัตนบุรีครับเอาครับเปิดมาจังหวะนี้ได้บอลเข้าไปที่หมายเลขแปดครับกดเข้าไปตรงกลางเข้าขวาออกมาแม่ไม่ไปครับยังวนกลับมาได้ย้อนกลับมาที่แดนกลางหมายเลขห้าครับได้ไหมซ้ายตรงนี้กดแม่
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้ นะครับอเดชาบุญโกศยิงด้วยซ้ายนะครับไม่เข้ากรอบครับ ทางโกนทำอย่างไรครับ ต้องไข่ให้แตกนะครับเรื่องอื่นค่อยว่าเอาครับจังหวะนี้ว่าไงครับ แม่คือหลังผู้รักษาประตู น้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรี เอาครับ ทำอย่างไรครับ สกอร์สองศูนย์จังหวะนี้ปล่อยตกเอาทุ่มครับนะครับตะโกนกับตันทีมนะครับ ท่านี้นะครับ
ธเนศครับ
ยังได้ทุ่มที่ท่านี้ครับ กับตันทีมหมายเลขสาม
ถูกมาที่หมายเลขสิบเอ็ดครับเจ้าจอมชัยว่าไงเอาตัดได้ครับเปิดยาวขึ้นมาเอาครับหมายเลขสี่ว่าไงโคกไหมไม่โคกครับติดผู้รักษาประตูเอาละครับเกี่ยวมาหลอดมาหนึ่งครั้งครับ มาที่หมายเลขห้าของรวมเพื่อนรัตนบุรี ย้อนออกทางขวาครับ เอาละครับขึ้นมาที่หมายเลขสามว่าไงวนออกไปแดนกลางตัดได้ไหมไม่ได้ครับ
รุ่นยูสิบห้านะครับดูความเร็วของยูสิบห้าครับเลือกให้ไหมครับเอาครับน้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรีครับนะครับ เลือกให้สั้นๆนะครับเท้าสู่เท้าเน้นความแน่นอนเน้นความแม่นยำครับตัวเองนำสองศูนย์เน้นครองบอลเน้นความแน่นอนน้องอาร์มหมูปิ้งครับ รัตนบุรีเลือกให้ไปที่ผู้รักษาประตูกล้าเล่นมากครับกล้าเล่นมากแล้วก็จังหวะนี้โอ้โห
อ้าวอย่างนี้เรียบร้อยครับ
แม่เอาครับไล่มาหนึ่งสองครับเอาครับประมาณครับผู้บรรยายยังบอกเลยครับว่ากล้าเล่นมากครับโอ้ นะครับผู้รักษาประตูไม่ไม่อยู่ในเขตประตูตัวเองนี่อันตราย
ครับผมพลาดมากระโดดซ้ำอย่างนี้แหละครับไล่ขึ้นมาหนึ่งลูกเลยครับไปเลือกนะครับอยู่ดีๆครับ
นะครับ
ใส่ทพานให้กับตากูลไปเฉยครับ
เอาละครับห่างหนึ่งครับตาโกนครับ ดันเอาคืนได้ไหมครับ ดันเอาคืนได้ไหมครับตาโกนครับนะครับ เอาครับมีโอกาสต้องใช้โอกาสไม่เปลืองเอาครับปั๊มได้ครับสิบเอ็ดจังหวะยิงเอาครับขวาเก็บได้ไหม เอาปล่อยเอาทุ่มครับนะครับตาโกนปล่อยเอาทุ่ม
เป็นลูกทุ่มของตาโกนครับฟาดขึ้นมาง่ายๆจังหวะนี้ว่าไงแหมเอายังได้ครับเข้ามาทิ้งมาแดนกลางมาติดที่หมายเลขสิบซัดลูกนี้ออกข้างไปโอ้โห
เอาครับเริ่มได้บุกมากขึ้นครับนะครับตาโกนเริ่มได้บุกนะครับ เริ่มได้บุกนั้นต้องจบด้วยการยิงครับ ตาโกน จังหวะนี้เกี่ยวไม่ติดเอาครับ กองหลังตัวสุดท้ายตูมให้เป่าหน้าว่ายังไงครับณัฐกรจังหวะนี้แอ ออกด้านหลังไป นะครับ
ได้เตะมุมไหมครับได้ครับ
corner kick ครับณัฐกรครับนะครับ corner kick นะครับเดี๋ยวเบรกขอเปลี่ยนประตูครับนะครับขอเปลี่ยนประตู ตาโกนเมืองจันทร์ศรีสะเกษครับ
เอาละครับได้ ฟรีคิกเตะมุมขึ้นมาครับว่าไงจังหวะนี้ ชิปมาลอยๆได้โคครับแม
โอ้โห่ สุดยอดแม่ ใส่หัวให้เลยครับ อภินันท์ นะครับ
สิริขำนะครับ
เอออภินันท์สิริคำนะครับหมายเลขเจ็ดโอ้แม่นมากครับเปิดใส่หัวเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ ครับขึ้นมาใหม่ครับตาโกน มาที่หมายเลขแปด
สามหนึ่งครับ สกอร์สามประตูต่อหนึ่ง โอ้นะครับ แม่ไล่มาอยู่ดีๆครับ ตาโกน เอาครับต้องขยับเข้าไปใกล้ครับตาโกนครับ ต้อง pressing ช่วยกันครับนะครับต้อง pressing ช่วยกันครับสีเหลืองๆครับตาโกนต้อง press ช่วยกันไล่คนเดียวมันเหนื่อยครับหาครับต้อง press ช่วยกันครับนะครับสำหรับตาโกนเอาอยู่ที่รัตนบุรีน้องอาร์มหมูปิ้งว่ายังไงครับเลือกซ้ายเอาครับจังหวะนี้เริ่มหาครับเริ่มบีบต้องกดดันแบบนี้ครับนะครับต้อง pressing ในแดนเลยครับนะครับสำหรับตาโกนนะครับเอาครับเลือกเปิดมาว่ายังไงครับจังหวะนี้ยังอยู่ที่น้องอาร์มหมูปิ้งน้องอาร์มเลือกให้มาครับขวาว่าไงครับแบ็คขวาเลือกเปิดมาเอาครับวิ่ง overlap ขึ้นมาครับเอาครับให้ขวาวิ่งหมายเลขสามว่าไงครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ
หมายเลข้สาม
นะครับ ธนพงษ์เทียน
ขาว
เทียนขาว
ครับผม
นะครับประตูที่สี่ครับ ประตูที่สี่ สี่หนึ่ง
โอ้โหสวยงามทีเดียวครับลากเลื้อยขึ้นมา จากแดนหลังครับจ่ายออกมาฝั่งขวาครับซัดตุงตาข่ายครับลูกนี้สวยงามทีเดียว ทิ้งห่างตาโกนไปสี่หนึ่งครับแม่ไล่ขึ้นมาดีๆครับ โดนลวดเดียวสองลูกครับแม่ เอาไหมครับไปที่กัปตันทีมครับธเนศว่าไงเปิดออกมาแม่มันย้อนหลังเพื่อนครับออกด้านข้างเป็นลูกทุ่มของรวมเพื่อนรัตนบุรี เอาละครับทุ่มย้อนหลังกลับไป ไปที่ ไม่ไปครับหมายเลขแปดครับวนกลับมา พัฒนาพงศ์ไปที่ผู้รักษาประตู วนกลับมาครับ
เอาครับ อยู่ที่หมายเลขสี่ครับนะครับว่าไงครับธนากร ธนากรแม่จังหวะ เอาครับเลือกคืนหลังมาผู้รักษาประตู นะครับพยายามเล่นกว้างๆครับน้องอาร์มหมูปิ้งจังหวะนี้ว่าไงครับแม่เกือบโดนดักได้ครับ ธนากรหมายเลขสี่เลือกเข้ากลางน้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรีเห็นซ้ายเติมขึ้นมาครับทางด้านกราบซ้ายว่ายังไงครับขวางมาที่หมายเลขหกนะครับไปได้ครับยุทธนายุทธนาจะแวกเอาแล้วครับ
เอาได้สวน
ได้สวนไหมครับสามสองแม่จังหวะนี้ก็ยังติดสิบเอ็ดตาโกนยัดซ้ายมาเอาครับ ตาโกนทำอย่างไร จังหวะนี้ ยังไปไม่ได้ครับ แล้วก็ออกนะครับ
มองไม่เห็นเหมือนกันครับผู้บรรยายเข้ามุมอับ
แนมบ่เห็น <laughs> ยับขึ้นอีก
อย่างวนกลับมาครับ มาที่ผู้รักษาประตูของรวมเพื่อนรัตนบุรีครับ วนออกมาทางฝั่งขวา เล่นง่ายเหลือเกินครับไม่รีบแล้วครับจังหวะนี้ไม่บีบไม่ไปเหมือนกันครับไม่เพสซิ่งมามาที่หมายเลขแปดครับ เจ้าพัฒนพงศ์เปิดยาวขึ้นมาเอาละครับติดที่กัปตันทีมไปแล้วครับเอาได้สวนครับจังหวะนี้ของ ตาโกนแม่เกี่ยวไม่ได้ครับโดนหมายเลขสี่ครับ เอาออกทันไหมครับไม่ทันแล้วครับเสียทุ่มให้กับตาโกนครับหมายเลขสี่ ณัฐกร ยังเป็นลูกทุ่มครับโดยกัปตันทีมหมายเลขสามครับธเนศ ทุ่มไม่น่าประตูครับจังหวะนี้ว่าไงมงทิ้งออกมาได้ครับยังติดที่ผู้เล่น หมายเลขแปดของตะโกนไปที่ธเนศครับหมายเลขสาม มาที่หมายเลขสามสิบเก้าครับจังหวะนี้เอาละครับได้บุก ไปไม่ได้ก็ย้อนขึ้นกลับมาครับยัง มาถึงผู้รักษาประตูครับเกี่ยวกลับมาจังหวะนี้แม่เกือบโดนฉกไปเหมือนกันครับเอาละครับชิปไปด้านหน้าได้ไหมครับจังหวะนี้โดนตัดแม่ รอบอลครับโดนหมายเลขหกเตะทิ้งออกไปได้ครับไม่เสียดายครับเจ้ายุทธนา เอาละครับกัปตันทีมครับหมายเลขสามธเนศ ว่าไงครับทุ่มผิดนะครับเอามีฟุตบอลนะครับเดี๋ยวก่อนครับ ได้ทุ่มเหมือนเดิมครับ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับนะครับสำหรับคู่ต่อไป
กรรมการบอกลูกเข้าไปที่สนาม
นะครับคู่ต่อไปครับนะครับหนองบอนยูไนเต็ดทวัฒมาวินศรีสมหวังสเตเดียม วี พี เพียงเกินครับนะครับขอความร่วมมือพร้อมนะครับในพิธีเปิดด้วยกันแล้วกันครับนะครับขอความร่วมมือมาครับ
นะครับเราจะมีพิธีการเปิดนะครับฉะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับจากนักกีฬาทั้งสี่ทีมนะครับมาที่สนามเอาละครับมาที่สนามกันต่อครับเพื่อเพื่อนรัตนบุรีครับยัง control บอลได้ดีทีเดียว นะครับขึ้นนำสี่สู่เอ่อสี่หนึ่งครับแหมไม่รีบเลยครับ control ซ้ายขวาซ้ายขวาหลอกเอาละครับปั๊มมาติดบอลเอาละครับฉกมาได้ โรงเรียนตาโกนครับมาที่หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดปั๊มมาอยากได้บอลครับเอาละครับไปที่หมายเลขสิบเอ็ดจังหวะนี้มาไงขึ้นมาโดนบล็อกไม่ได้อีกโอ้โหแม่หมายเลขสี่ครับยังประคองบอลไว้ไม่ยอมปล่อยครับโดนชกมา กรรมการมีเสียงนกหวีดครับ อ่าเป็นลูกทุ่มของ รวมเพื่อนรัตนบุรีครับ
สกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับนะครับ สกอร์สี่หนึ่ง
ไปที่ผู้รักษาประตูของรวมเพื่อนรัตนบุรีว่าไง ไม่ไปไม่เป็นไม่ไล่ก็ไม่มาครับเอาละครับขึ้นมาทางฝั่งซ้าย เปิดยาวขึ้นมา ขึ้นมาแดนกลางครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมาที่มาเอาจับบอลได้สวยครับได้จบไหมขึ้นมาตรงกลางเข้าขวาซัดลูกนี้เรียกแม่
โอ้โห นะครับหมายเลขสามครับแม่ธนพงษ์เทียนขาว นะครับยิงจากแถวสองครับแม่ ไม่เข้ากรอบไม่ตรงกรอบ นะครับ เห็นเลยครับรัตนบุรีน้องอาร์มแม่นกว่าครับนะครับเท้าสู่เท้าวางไงครับตะโกน เปิดไม่ผ่านยังติดที่หมายเลขห้าอเนชา ครับตั้งลำเช็คใหม่ครับ อยู่ที่น้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรี ผู้รักษาประตูครับนะครับเลือกเปิดเข้ามาที่สิบเอ็ดอาครับ ดิ
พีรพล พีรพลนะครับของ ผู้รักษาประตูหลอกมาด้านหน้าครับเปิดออกมาด้านฝั่งซ้ายเอาละครับได้สวนขึ้นมาเอาละครับมาดีทีเดียวมาที่หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบย้อนกลับมาที่หมายเลขสี่จับบอลไม่อยู่แม่
เอาครับมีพลาดให้เห็นเช่นกันครับนะครับ เอาตาโกนต้องพยายามต่อครับนะครับ โรงเรียนบ้านตาโกนต้องพยายามต่อนะครับ ต้องไล่ให้มาครับ
ตีตื้นขึ้นมาได้ไวหรือเปล่าครับนะครับออกมาจังหวะนี้โดนกระแทกว่าไง ยังได้บอลครับขึ้นไปฝั่งซ้ายว่าไงวนขึ้นมาเอาโหแม่ ยังเป็นบอล
เข้ามือผู้รักษาประตูครับ น้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรี สกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง เลือกยกมาจังหวะนี้วางไงครับตามเก็บครับสิบเอ็ดนะครับกับสิบเอ็ดนะครับ จังหวะเป็นของน้องอาร์มเลือกให้มาครับจังหวะนี้ได้ทิ้งไหมครับหมายเลขเก้าทิ้งได้ไหม
สาประตูเซฟครับหมายเลขหนึ่งของตะโกน
นะครับ
อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
พรเทพอินจันทร์ครับนะครับหมายเลขเก้าน้องอาร์ม น้องอาร์มหมูปิ้งรัตนบุรี
เอาละครับซัดใหญ่แล้วไกลเลยลูกนี้ไกลจริงๆ เอาสัญญาณนกหวีดหมดเวลาครับ
โอ้ สัญญาณ หมดเวลาครับนะครับเป็นอันว่ารัตนบุรีครับเอาชนะไป สี่หนึ่ง นะครับ ทีมงาน นะครับ
มองมองเอาเอาคนอื่น
ครับน้องๆก็ร่วมพิธีเปิดด้วยก็ได้นะครับยังไม่ต้องกลับนะครับ นะครับตะโกน หรือว่าอยู่ไกล
เอาครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยคร
นะครับทั้งสอังทีมครับนะครับ
บนะครับ ไม่เป็นไรครับนะครับเราเอาสี่ทีมนี้ก็ได้ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือ น้องบอลยูไนเต็ดพระวัดมาวิน ศรีสมบัติสเตเดียม วีทีเทียนเดือนนะครับสี่ทีมนี้ครับเรียนเชิญนะครับขออนุญาตร่วมพิธีเปิดนะครับก่อนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านครับนะครับสี่ทีมไม่เป็นไรครับนะครับน้องๆนะครับตาโกนนะครับ
รัตนบุรีด้วยก็ได้ครับยังไม่ต้องกลับนะลูกร่วมเปิดเราอยู่บ้านใกล้นะครับตะโกนเขาอยู่ไกลนะครับ
Two two ทดสอบ two two ทดสอบสองสามสี่ห้า two.
เอาไปเขาเลย
ไป เออเอานั่นไปรถ
เอ้าไม่ร้อยนั่นแหละถึงบ่
ถึงบ่ อ่าใส่ทานไหมเอาไปรถ
บ่เวลาเขากล่าวเปิดประธานกับอัน เออนั่นแหละบ่บ่นี่ละเอาไม่ร้อยไป
อย่ามันอยู่เดี๋ยวเอา
บ่
ถึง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 แป้นบ่กัน ไม่ไม่ไม่นี่ถึงแป้นบ่
พูดอยู่พุ่น ไม่ร้อยไม่ร้อยมันต้องใส่ไม่ร้อยกับอย่างเดียว มา